ทำยังไงให้เงินรักคุณ และถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคนใหม่ คนที่จะเป็นเศรษฐีได้เนี่ยมี3เทคนิค ซึ่งง่ายๆและไม่ใช้เวลามาก เพียงแต่คุณจะต้องทำความรู้สึกนั้นให้ได้ ข้อแรก คุณจะต้องมีความสุข โดยปราศจากความกังวล กังวลว่าพรุ่งนี้คุณจะไม่มีเงินใช้ พรุ่งนี้คุณจะจ่ายค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน ค่าเทอมลูก คุณจะต้องตัดความกังวลทั้งหมดออก และ enjoy กับชีวิต เพราะ enjoy หรือความสุข คือคลื่น vibration ที่สูงที่สุด เป็นแรงสั่นสะเทือนที่สูงที่สุด ในบรรดาพลังงานทั้งหมด เพราะเงินคือพลังงาน และพลังงานอย่างเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่มีพลังงาน มี vibration สูงๆ มีแรงสั่นสะเทือนสูงๆ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของความกังวล vibration ของคุณ แรงสั่นสะเทือนของคุณจะต่ำ เงินไม่วิ่งเข้าหา ถ้าคุณอยากให้เงินวิ่งเข้าหาคุณ คุณต้องสร้าง vibration ที่สูงสูงด้วยความสุขที่ปราศจากความกลัวและความกังวล ข้อที่2ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย ใจคุณจะต้องเป็นคนรวย ถ้าใจคุณเล็ก ระบบความคิดคุณเล็ก ทัศนคติหรือ vision ของคุณเล็ก ก็เหมือนภาชนะใบเล็กๆ ซึ่งไม่สามารถจะเก็บของจำนวนมากๆได้ ถ้าคุณมองตัวเองอย่างดูถูกตัวเองว่าคนอย่างฉันเหรอ ชาตินี้มีเงิน10,000ก็บุญละ คนอย่างฉันเหรอ ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆก็บุญละ คนอย่างฉันเหรอ ปิกอัพมือ3มือ4ก็บุญละ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ยังไง การที่คุณดูถูกตัวเองอย่างนั้น คุณจะจนไปทั้งชาติ คุณจะต้องขยายขนาดใจของคุณ ภาชนะใจของคุณต้องใหญ่ ใจของคุณต้องคิดแต่เรื่องใหญ่ ไม่คิดเล็กคิดน้อย เป็นปลาซิวปลาสร้อย ถ้าคุณอยากเป็นคนรวยใจคุณต้องใหญ่ ขนาดภาชนะใจของคุณต้องใหญ่ เพื่อรองรับกับเงินจำนวนมากๆ ทรัพย์สินจำนวนมากๆ งานสเกลใหญ่ๆ ซึ่งถ้าคุณสามารถปรับความคิด ปรับความรู้สึกของคุณ ให้รับกับงานใหญ่ๆได้ ให้รับกับผลงานชิ้นใหญ่ๆได้ คุณก็เป็นคนรวยได้ ข้อที่3 คุณจะต้องสร้างแรงสั่นสะเทือน Energy สูงสูง Vibration สูงสูง ความถี่ Frequency สูงสูง เพราะนั่นคือแม่เหล็ก ที่จะดึงดูดความโชคดี ดึงดูดผู้คน ดึงดูดเงิน ดึงดูดเหตุการณ์ดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาหาคุณ การที่คุณสร้าง Vibration ให้สะเทือนอย่างรุนแรงภายในใจคุณ พลังงานสูงๆ แรงสั่นสะเทือนสูงๆ จากภายใน ให้มันทะลุออกมาภายนอก นั่นคุณคือแม่เหล็กชั้นดี ที่จะดึงดูดเอาความโชคดี ดึงดูดเอาเงินทอง ดึงดูดเอาทีมงานและผู้คน รวมถึงลูกค้าที่จะเข้ามา support คุณ เข้ามาช่วยงานคุณ เข้ามาร่วมสร้างกับคุณ moment ดีๆ ในชีวิตของคุณ ผู้คนดีๆ ที่จะเข้ามาร่วมงานกับคุณ เพราะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนรวย ในไม่ช้าคุณจะเป็นคนรวย และถ้าคุณรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของคนรวย คุณรู้สึกถึงความคิด ระบบความคิดของคนรวย ใจคุณขยายใหญ่จิตเศรษฐีแบบคนรวย ในไม่ช้าคุณจะเป็นคนรวย ความรู้สึกมาก่อนความจริงเสมอ และในที่สุดความรู้สึกจะนำเอาความจริงที่คุณได้ตั้งเป้าหมายไว้กลับเข้ามาในชีวิตคุณ